อ่านี่นะคะหูสี่เดือนเขาก็ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
Oh my god!
แต่บ้านตูดเขาสวยจริงๆเลยอะ
ท้ายสวย
อ่าบ้านท้ายอะค่ะ
เพิ่มโชคเป็นควายให้ลูกท้ายสวย
อืมดูโคนหางของเขานะคะ อันนี้คือลูกของเพิ่มโชคนะคะ กับหมูอุทัยนะคะ ซึ่งแม่ของเขานี่ก็ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าไม่เกินเนี่ยแถวๆเนี้ย
เนี่ยใช่ค่ะ เห็นไหมลูกของเขานี่ได้ได้ไปทางพ่อเลย
ยาว
ตัวนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะของฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ตัวนี้
ก็
มาจากที่ไหนอะไรยังไงคะคุณน็อตตัวนี้
เป็น แม่ควาย สายเลือดอุทัยธานี
อื
นะครับก็ผมแบ่งจากเสตั้มเสตั้มเขาได้มาแล้วก็แบ่งจากเสตั้มมาอีกทีหนึ่งก็ถือว่าชอบเพราะว่า
ม
ไม่สูงมากนะครับประมาณร้อยสี่สิบกว่า
ค่ะ
แต่ว่ามัน มันดูดี
อืม
แล้วก็ประกอบกับให้ลูกสวยครับลูกสวยมากครับ
อืม
ลูกถือว่าสวยมากๆตัวหนึ่งเลย
คือตัวนี้คือจากที่มองด้วยคาดคะเนด้วยสายตานี่คือเขาค่อนข้างที่จะไม่สูงมากที่คุณน็อตชอบนี่คือลูกเขาส่งลูกมาให้ดีใช่ไหมคะคุณน็อต
ใช่ครับใช่ครับลูกตัวเก่าก็พ่อเชื้อพ่อบ้านนะติดติดมาด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ถือว่าใช้ได้แต่พอใส่กับเพิ่มโชคเนี่ย
อืม
เด่นมาก
อันนี้คือลูกของเพิ่มโชคด้วยโอ้
ลูกเพิ่มโชคครับลูกเพิ่มโชค
เขาอายุประมาณเท่าไหร่อะคะคุณน็อต
เอ่อลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองครับก็ถือว่าอายุไม่เยอะครับ
โอ้ ประมาณห้าปี
อายุประมาณห้าปีครับ
โอ้ไม่เยอะเลย
ครับอายุประมาณห้าปี
ยังไปได้อีกเรื่อยๆนะคะเนี่ย
ครับ คือชอบตรงที่ ขาเขาใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ลำตัวก็เท่าที่เห็นนะครับผมว่าหนา
ค่ะ
หนาดีเหมือนกันแหละ
ค่ะ
ครับหนาดี
อืมแต่โอ้โหเขาเขาสมบูรณ์มากเขาหนาถึงแม้ว่าเขาจะไม่สูงไม่ใหญ่แต่คือความหนาของเขา
ครับหนาแล้วก็
และการส่งลูกให้เขาส่งลูกออกมา
หนาแล้วก็หนังหนา
อืม
ล่าสุดเอ๊ะมีคนเขามาวัดผมไม่ได้วัดเองนะพอดีทีมงานลูกน้องผมอยู่
ค่ะ
ก็วัดได้ร้อยสี่สิบห้า
โอ้ไม่ไม่ธรรมดาไม่ขี้เหร่นะคะเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้า ครับร้อยสี่สิบห้า
อืม
ครับก็ถือว่าใช้ได้ละ
ใช่ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ของใช้ได้แล้วล่ะ
ใช้ได้ละ
อ่าถือว่า B บวกอ่าถ้าถ้า
ใช่บีบวกบีบวกครับแล้วก็หนังเดือผิวพรรณดี
ใช่ ค่ะ
แข้งขากระโหลกเขาเขียวสวย
ค่ะ
ครับ
โอ้แต่เขาสวยจริงๆนะคะเนี่ย
ครับ
ดูแบบว่าหลังตรงหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็ทางเขาอะไรหน้าตาอะไรเขาสวยครับ
อืมแล้วตอนนั้นที่คุณน็อตได้แบ่งมาจากเพื่อนๆอย่างเงี้ยราคาไม่แรงแน่ๆอืม
ผมแบ่งมาแม่ลูกสามแสนครับ ครับแม่ลูกราคาสามแสน
โอ้ก็ ก็ที่ที่มาคุยกับคุณน็อตมานี่แม่งามงามตานี่จะแพงเนี่ย
แพงสุด
แพงสุดจริงๆด้วยนะคะเนี่ย
ครับ ถ้าไม่รวมพรรษานะแม่งามตาแพงสุด
อืม อืมโห
ครับแต่นี่ก็คือถือว่าชอบตัวหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเป็นควายที่จ่ายลูกออกมาแล้ว มันเห็นแล้วชอบ
อืม
เห็นแล้วมันดูง่ายครับลูกเขายาว
อืม
หลังดี
ค่ะ
เนี่ยก็ก็จะประมาณนั้นมากกว่าครับ
อย่าง โอ้โหอย่างคุณแม่เห็นลูกของเขาลูกของอ่าหมูอุทัยกับเพิ่มโชคนี่โหคุณแม่ยังชอบอยู่เหมือนกันเลยนะคะเนี่ยคือแบบ
ครับลูกดีมากครับ
ลูกลูกสวยลูกอะไรอย่างเงี้ย
ลูกดีกระโหลกใหญ่
เออ
ถ้าเป็นควายที่กินเก่งครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นแบบว่าเขากินกินได้เรื่อยๆเลยอะค่ะคือแบบ
ใช่ครับกินเก่ง
คือกินไม่ได้หยุดจริงๆเลยนะคะแล้วตอนนี้เขาท้องอยู่ไหมคะนี่
ใช่ครับ อ่าท้องเพิ่มโชคเหมือนกันครับ
โอ้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เพราะว่า ลูกท้องประมาณสองเดือนครับ
อืม
ครับก็ถือว่า ทำต่อครับเพราะว่าลูกออกมาแล้วตัวตัวก่อนหน้านี้ตัวเนี้ยตัวที่เดินอยู่ในดี
ค่ะ
ตัวถัดมาก็เลย คงจะไม่เปลี่ยนพ่อละ
อืม
ครับเพราะว่าเราก็มีพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่พ่อพันธุ์หลักอยู่
เราก็รู้แล้วเราก็รู้แล้วเห็นลูกของเขาแล้วลูกเพิ่มโชคกับอ่าลูกหมูอุทัยแล้วคือเขามาทางไปทางเพิ่มโชคเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมคง
ก็คือออกมาหนานะหนากว่าปกติแต่ว่าค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็สูง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โหแต่แม่เขาก็กินเก่งมากเลยนะคะ
หนาแล้วก็กินเก่งครับ
เขาบอกว่าจ่ายน้ำนมดีด้วยนะคะคือให้นมลูกดีด้วยดูเต้านมของเขาสิคะใหญ่
นมใหญ่ครับเป็นควายนมใหญ่มาก
นมใหญ่ใหญ่มากแล้วลำตัวเขาก็หนามากจริงๆด้วย
หนาหนา
นะ
ครับ
คุณน็อตนี่ได้มาแต่ละตัวนี่คือ
ก็
ราคาไม่แรงแต่คุณภาพเกินร้อย
ก็ ประกอบกับมีพี่น้องดีกว่าครับและเป็นควายที่หน้าเขาสวย
อืม อืม อันนี้เป็นควายของอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีใช่ไหมคะคุณน็อต
ใช่ครับก็เป็นการ
อืม
เลี้ยงจากบ้าน อุทัยทั่วๆไปแต่ก็คือเกิดจากการพัฒนานะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นตัวนี้ในฝูงนี้
ค่ะ
สวย ครับ
อืม
ก็พี่ตั้มก็เลือกมาผมก็ขอต่อมา
แสดงว่าตัวนี้หมูอุทัยนี่คือเป็นควายชาวบ้านธรรมดา
อ่าเป็นควายที่ในกลุ่มเขาพัฒนากันอยู่แล้วครับ
อืม
ควายในเขตอำเภอทับทันเนี่ยคือพัฒนาอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับเขาพัฒนาอยู่แล้วทีนี้ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าอ่ะความโดดเด่นเขาจะอยู่ตรงไหนมากกว่า
ค่ะ
ครับอย่างนี้ผมชอบตรงที่ มัน ดูความหนาเขา โดดเด่นนะ
ค่ะ
เด่นมากตรงหนาแล้วก็กระโหลกใหญ่แข้งขาใหญ่
อืมแต่แข้งแต่แข้งขาใหญ่จริง
ขาใหญ่มากตัวหนึ่ง ขาใหญ่มากแข้งขาใหญ่ตีนใหญ่ตีนอย่างกับตัวผู้เลย
ๆค่ะเท้าใหญ่จริงๆนะ
ใช่ครับตีนใหญ่
เท้าใหญ่ตัวใหญ่ไอ้ตรงโคนขาเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใหญ่เหมือนตัวผู้
อ่า โห
แล้วควายเนี่ยเป็นควายเลี้ยงธรรมชาติมันเนื้อตัวอย่างนี้ได้เราก็ถือว่า
ดูเขาเชื่องมากเลยอะค่ะตัวนี้
ใช่ครับเชื่องครับอันนี้
โห
แล้วกระดานเขา หน้าเขามัน ถือว่าใช้ได้ตัวหนึ่งนะครับ
แล้วเขาอยู่กับคุณน็อตมานานหรือยังคะตัวนี้แม่อ่าหมูไทยอะค่ะ
ปีกว่าครับ
โอ้ไม่นานเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ครับปีกว่าก็คือ
อืม
เอ่อ ลูกเดินตามแล้วเขาท้องว่างมา
อือฮึ
ท้องว่างมาก็
เราก็มาใส่เพิ่มโชค
มาใส่เพิ่มโชคเลยครับจะถือว่าก็ถือว่ารุ่นลูกก็ก็คงจะคุ้มแม่แล้วแหละเพราะว่าลูกเขาก็
ไม่ธรรมดา มาใส่สายพัฒนาของเราต่อไปเนาะ
ก็ก็ ครับ ครับลูกเขา
อย่างน้อยเราก็มีเพิ่มโชคของเราซึ่งมันก็ ตัวใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็จ่ายลูกเห็นชัดเจนแล้วสูงแน่นอนแล้วก็เอาหาแม่อย่างนี้มาแม่อย่างนี้มันก็หาได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าเราขาดหมดทุกอย่างแล้วเราหามันก็หายาก
ค่ะ
อย่างแม่สวยอยู่อย่างพ่อหล่ออยู่แล้วหา แฟนไม่ต้องสวยหรอก
อืมเอา
มันก็น่าจะลุ้นสวยได้อ่าครับแต่ว่าถ้าเกิด
ไปทางพ่อเออเพราะว่าจากที่อ่า
ถ้าได้สวยเลยมันก็ดี
ไปส่วนมากจะไปทางพ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากที่มามาไป
เท่าที่เห็น
อ่าไปถ่ายทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ถ้าได้สวยเลยมันก็ดี
ค่ะ
แต่แต่ทุกวันนี้หาหายาก
หายาก อืม
จะออกไปหาควายทีนึง ตั้งงบไปสามสี่แสนนี่มัน
โหไม่พออ่ะ
ทุกวันนี้ควายซื้อกันล้านหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นแชมป์
อืม
ผมกล้าพูดเลย
โดยเฉพาะแม่พันธุ์นะ
โดยเฉพาะตัวเมียเนี่ยรุ่นตัวเมียเนี่ย
ค่ะ
รุ่นตัวเมียเนี่ยซื้อกันเดี๋ยวนี้ซื้อกันล้านหนึ่งเนี่ยตกรอบ
อืม
<laughs> รุ่นกลางรุ่นรุ่นเล็กเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปดูเนี่ยพอตัวไหนได้แชมป์งานดีๆงานที่พูดได้ว่างานที่มีเครืองานใหญ่หน่อย
ค่ะ
ตัวตกรอบเดี๋ยวเขาคุยกันล้านหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วเราไปถามตัวแชมป์ไม่ต้องถาม
อืม เนาะเพราะว่าตอนนี้ราคาควายก้าวกระโดดมาก
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ก้าวกระ
อย่าง อย่างมันสาเนี่ย
ค่ะ
ตอนเนี้ยค่าตัวก็อ่ะรวมๆสองล้านเงี้ยผมซื้อยังไงไหว
โอ้โห อ่าเราสู้มาพัฒนาอ่าระดับกลางๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอ่าอย่างน้อยเราก็พัฒนารุ่นลูกของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าอีกแค่ปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นใจเย็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูเราได้เห็นการพัฒนาเติบโตของฟาร์มเราด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับอย่างนี้ อย่างนี้มันมันมันเราไม่เครียดด้วยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปเป้าหมายเราต้อง นั่งเฝ้านอนเฝ้าอย่างเดียวไม่ไหว
อืม
มันเหนื่อยแล้วคนหยิบจับมันหยิบจับยากครับ
อืม
คนเดี๋ยวนี้หาซื้อควายเยอะนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะมากครับแต่ลองบอกเขาห้าแสน
อืม
ก็ทำไม่ไหว
อืม
แต่บางทีแม่ที่ใช้ได้พอดูได้
ค่ะ
มีเกรดหน่อย สาวๆมีเกรดหน่อยบอกเขาแสนกว่าบาทเขาเอาไปพัฒนาได้เขาเอาไปเป็นเงินฝากได้
ใช่ อ่าเริ่มสนใจเริ่มมาดูอะไร
ใช่เขาเอาเป็นเงินฝากได้แสนกว่าบาทสองแสนเนี่ย
เพราะว่าอ่าวัยที่แบบตกงานก็สามารถเก็บหอมรอมริบกันมาซื้อได้แสนต้นๆอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ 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 แต่ว่า อย่างแล้วพวกนี้มันมันไปเนี่ยมีเก็บไว้สองสามตัวเนี่ยมันไปเช้ามันไปทีเดียว
ค่ะ
มันก็มองว่าเออปีนี้ได้ลูกสองตัว
อืม
แต่ถ้าก็จะไปหวังว่าตัวเดียวนั่งเฝ้าอยู่ซื้อมาตัวเดียวล้านหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ผมว่ามันเหนื่อย
อืม
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากๆวันนี้ก็เลยก็เก็บเก็บไว้ครับเป็นเงินฝากผมก็เก็บเก็บไว้อย่างเงี้ย
อืม ก็จริงๆอะเนาะ ค่ะ
แบ่งปันกันได้ก็แบ่ง
อืม
ยังไม่มีใครถูกใจใครก็เราก็เลี้ยงไว้พ่อพ่อควายแล้วก็มีสองตัว
อื
มีขุนแผนมีเพิ่มโชค
ม
สองตัวสองเหล่าแล้วก็ไม่ได้อายใครนะ
โอ้โหขุนแผนก็เหล่ารุ่งเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ลูกชายลุงเพชรครับ
อ่าเห็นไหมก็อุ้ยรุ่งเพชรก็ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ครับ
เพิ่มโชคก็ไม่ธรรมดาอย่างเงี้ยเท่ากับว่าอ่า
ใช่ผมว่ากะว่าเก็บเก็บลูกเพิ่มโชคที่ลำตัวยาวๆท้ายดีๆเพราะว่าเพิ่มโชคเป็นควายท้ายดี
ค่ะ ค่ะ
ตัวยาวท้ายดี
อืมอืม
เป็นควายที่ทำออกมาประกวดได้หลายตัว
เออใช่แต่เพิ่มโชคเขาได้ความยาวจริงๆนะยาวมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ตัวยาวท้ายดีแล้วก็ออกมามันพี่น้องมันอะไรมันก็เป็นเหล่าประกวดเนาะ
เออ ค่ะ
ครับทีนี้เอามาใส่
อืม
รุ่งเพชรที่ ทางเขากระดูกดูแล้วเท่ดีเหมือนกันก็ทำทำไว้ครับตามจินตนาการ
อื มอย่างนี้เท่ากับว่าเขามีลูกให้ประมาณสองตัวไปแล้วหรือว่าอันในท้องนี่คือตัวที่สามป่ะ
อย่างท้องในตัวที่สองครับไอ้ลูกลูกที่ติดมามันเป็นลูกควาย
ตัวที่สอง
อของพ่อคุมฝูงอุทัยทั่วไปครับ พ่อคุมฝูงก็กลางๆครับไม่ใหญ่มากประมาณตันหนึ่ง
อืม ก็ อันนี้คือตัวที่สองนี่ค่ะ
อ่านี่คือตัวที่ที่ที่คลอดที่นี่
อ่าตัวที่สอง
เกิดจากพ่อพันธุ์เพิ่มโชค
ใช่ตัวที่สองไหมคะคุณน็อต
อ่าใช่ครับตัวที่สองของเขาครับ
อันนี้คือในท้องคือตัวที่สามอืมโอ้
ตัวที่สามครับ ก็ถือว่าเอาละเราทำไว้ครับได้ขายถูกขายแพงก็ว่ากันไปอีกทีนึง
คุ้มละ อืม แล้วลูกของเขานี่มีคนจับจองยังคะคุณน็อตอ๋อ
ยังครับยังยังครับ
แล้วอย่างนี้ถ้ามีคนมาจับจองนี่ใจคุณน็อตนี่เปิดราคาที่เท่าไหร่คะตัว
ก็น่าอยู่ประมาณนั่นแหละครับแสนกว่าบาทสองแสนประมาณนี้ครับ
โอ้ ก็ราคาก็
มันก็ต้องให้เขาหยิบจับได้ด้วยครับ
กลางๆใช่
ไปคุยอะไรกัน
ค่ะ
สูงมากมันก็ไม่ไหว
เออใช่ใช่
เราเข้าใจเขาเหมือนกันนะ
ใจเขาใจเราเนาะบางทีบางทีบางคนเขาเพิ่งหัดจะเริ่มเริ่มก้าวแรกก้าวแรกคือ
ใช่ ทุกคนอยากขายเป็นล้านหมดแหละครับอยากขายห้าแสนล้านหมดแต่ว่าเออหนึ่งเขาซื้อได้หรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
สองคุณภาพเรามัน
ไปถึงหรือเปล่าอ่า
ใช่สุดท้ายแล้วประมาณนั้นบางทีเห็นเขาขายกันแพงๆอยากขายแพงเขาก็บอกไปส่งๆแล้ว
อืมแล้วแต่คนจะ
เราเราก็เห็นอยู่ว่าเออประมาณนี้
ค่ะ
เราก็ซื้อได้
อืม
ประมาณนี้เราก็ขายได้
อืม
แม้เราซื้อได้ตัวเนี้ยเราซื้อได้ราคาแสนห้าแสนแปดสองแสน
ค่ะ
แต่พอเราบอกคนอื่นเขาให้บอกล้านหนึ่งเขาจะซื้อเราหรือ
โอ้โห
เขาซื้อไม่ได้
ค่ะ
ก็เป็นเรื่อง
โอ้ยแต่เงินล้านนี่มันถือว่าเยอะเหมือนกันนะสำหรับสำหรับคุณ
ใจเขาใจเรา ใช่ครับก็เป็นใจเขาใจเราเหมือนกันแหละ
อ่าค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเราไปเห็นตัวเนี้ย เราซื้อได้เนี่ยสองแสนสมมติใช่ไหม
อืมอืมค่ะ
แต่พอเราไปบอกเขาเนี่ยผมจะขายตัวเนี้ยแปดแสนใครก็จะไปซื้อใช่ไหมเขาก็เหมือนเรานั่นแหละเขาก็มีความรู้เขาก็ศึกษามา
อ่า อ่า ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนี้เราซื้อได้สองแสนบอกเขาสองแสนสองแสนหนึ่งสองแสนสองเนี่ย
อ่า
เขาก็อ่ะอย่างนี้พอเอาเว้ย
ราคาอ่าราคามันไม่แตกต่างจากความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยมุมมองของเรา
อ่า ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่เราไปไปบอกซะเกินไป
อย่างนี้การซื้อขายควายเราต้องมีความจริงใจเป็นหลักเหมือนกันนะคะเนี่ยคือความจริงใจความซื่อตรงต่อลูกค้าอะไร
ก็ ก็ทุกอาชีพ
ค่ะ
ครับแต่ว่าทีนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดี
อืม
คนซื้อก็ควรต้องมาดูเอง
อืม
อย่างลูกควายเนี่ยจะเป็นลูกเพิ่มโชคจะเป็นลูกอะไรก็ช่าง
ค่ะ
แม่จะเป็นอะไรก็ช่างจะบอกว่าอย่างไรเพราะว่าไม่มีใบประวัติที่แน่นอน
อืม
ไม่มีเบอร์ตีตาเหมือนกับวัว
วัวอ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่ะสุดท้ายพอคุณจะซื้อลูกเขาเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณมาดูเองดีกว่า
อืม
บางตัวสวยมาก
ค่ะ
ผมบอกไม่มีประวัติหรอกพ่อแม่ไม่รู้มาจากไหนออกมาจากกอไผ่
อืม
แต่มันสวยมากอ่ะผมจะขายราคาเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม
คุณก็ชอบ
แต่มันก็เราก็ยังสืบถ้าเราไม่หาอ่าเหล่าของเขามาได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันก็ดี ถ้าได้เราได้กอมันก็ดีมากเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดว่าอ่ะวันหนึ่งที่เราจะลงทุนโอ้แม่ควายตัวนี้สวยเหลือเกินไม่มีปัญหา
อืม
ในเรื่องการท้องรูปร่างร่างกายเราชอบทำไมบอกกัน
ค่ะ
ราคาแบบนี้เราก็พอซื้อได้เราก็ซื้อนั่นคือเราเห็นของ
อืม อ่า
เราซื้อของไม่ได้ซื้อ
อย่างเราพออ่ะเรามันอย่างอย่างอย่างพี่ยังมาดูอ่าหมูอุทัยเงี้ยเฮ้ยชอบว่ะสวยเน้นดูการส่งลูกเห็นลูกของเขาเงี้ยพี่พอใจในราคาที่คุณน็อตบอกพี่ก็ซื้อแต่ไม่ไม่พอใจพี่ก็ก็กลับออกไป
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ถ้าพี่มาซื้อของไม่ได้มาซื้อแบบเหล่าไม่ได้เออไม่ได้มาซื้อ่แบบฟังคำไปยาว
เออ อ่า ใช เออใช่ค่ะ
ซื้อซื้อของเห็น
อ่าเราเห็นด้วยเอ้ยเราพอใจของเราเองอะไรคิดของเราตัดสินใจเองอะไรอย่างนี้
อ่าหน้าตาแบบนี้ด้วยตาแบบนี้กระดูกแบบนี้ร่างกายแบบนี้เราพอซื้อได้นะ
อืมอืม ใช่ใช่อ่า
อ่าเราก็ซื้อ
อืม
เป็นหนึ่งบอกว่าไปดูควายไปดูกันด้วยตัวเองดีกว่า
อื
ทุกที่แหละครับไปดูด้วยตัวเองเราจะลงทุนเป็นแสนๆแล้วเพื่อไม่ให้ผิดหวังแล้วก็
ม ค่ะ มาดูเองดีกว่าเออ
ขับรถไปดูสักแป๊บหนึ่งครับ
เนาะก็จริงๆอย่างที่คุณน็อตพูดจริงๆเพราะว่าของบางอย่างเราต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะคือแบบว่าเราจะเห็นตามภาพตามสื่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีความที่แน่นอน
หมดโควิดแล้ว ใช่
อาจจะอ่าผิดพลาดได้อะไรเงี้ย
คาดเคลื่อนเยอะไปหน่อย
<laughs> อาจจะมีความผิดพลาดนะคะ
ร้อย ร้อย ร้อยสี่แปดร้อยสี่เจ็ดพอมาถึงวัดร้อยสามสิบห้า
เออ เออใช่
คาดเคลื่อนเยอะไปหน่อย
นี่แหละนี่คลาดเคลื่อนเยอะทางที่ดีเราต้องมาดูที่ฟาร์มหรือว่ามาเห็นตัวของควายลักษณะยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือเราสามารถมองดูควายแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะยังไงมาพื้นฐานยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือพ่อสายพันธุ์ไหนแม่มายังไงอะไรยังไงเนี่ยเราเห็นเราจะตัดสินใจได้เองแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่
แล้วมันจะเกิดความถูกต้องตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ใช่ครับถูกต้องครับ แต่อย่างดูลูกของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็แต่ครูเดินมาเนี่ย
เนี่ยมาแล้วนะคะลูกของเขาเนี่ย
ดูคอดูกระบาล
อันนี้คือ ลูกของเพิ่มโชคนี่นะกี่เดือนคะคุณน็อตตัวนี้
เอ่อควายสี่เดือนครับ
สี่เดือนนะคะสี่เดือนคือลำตัวที่แน่ๆคือได้ความยาวของเพิ่มโชคไปแล้วล่ะ อ่าไปแล้วแอบแม่ไปแล้วตัวนู้น
ดูลำตัวดูอะไรเขาก็ เขาก็ดีครับ
อืม เต๋อชอบเต๋อชอบนี่นะคะลูกของเขา
ยังยัง เนี่ยความหนาความอะไรเขา
อ่านี่นะคะหูสี่เดือนเขาก็ตัวใหญ่นะคะเนี่ย แต่บ้านตูดเขาสวยจริงๆเลยอ่ะ
ท้ายสวยอะ
อ่าบ้านท้ายอะค่ะ
เพิ่มโชคเป็นควายให้ลูกท้ายสวย
อืมดูโคนหางของเขานะคะอันนี้คือลูกของเพิ่มโชคนะคะกับหมูอุทัยนะคะซึ่งแม่ของเขานี่ก็ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าไม่เกินแถวแถวเนี้ย
เนี่ยใช่ค่ะเห็นไหมลูกของเขานี่ได้ได้ไปทางพ่อเลย
ยาว
ใช่ค่ะความยาว
กระดูกใหญ่แล้วแม่ก็ลำตัวดีคอดี
อุ้ยสี่เดือนนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย อ่า
<laughs>
และเพศเมียด้วยอะไรอย่างนี้
เมียครับตัวเมียหลายตัวครับช่วงนี้
เออช่วงนี้
ช่วงนี้เฮงหน่อย <laughs> ในคอกตัวเมียหลายตัว
ฟาร์มของคุณน็อตนี่เพศเมียเยอะมากเลยอะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่น้องเต๋อแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณน็อตมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะมาชมควายของฟาร์มของคุณน็อตได้ติดต่อได้ที่ไหนคะคุณน็อต
ที่เบอร์โทรครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง แปด
ค่ะ
แปด สอง ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ
นะครับหรือว่าติดตามทางเฟซได้ที่เฟซ เอกณรงค์ เป็นวรรคเผือกสวัสดิ์ครับชื่อจริงนามสกุลจริงผมเลยครับ
อืม หรือใครอยู่ในละแวกพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดเพชรเพชรบูรณ์
ครับอำเภอบึงสามพัน
ค่ะก็สามารถมาดูที่ฟาร์มที่
เที่ยวได้ครับ
คอกควายงามเพชรกล้าณรงค์ได้เลยนะคะที่เพชรบูรณ์อำเภอบึงสัมพันธ์
ก็เข้ามาดูได้ครับ ครับ ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
มาดูได้เลยค่ะสำหรับที่อยู่เบอร์โทรติดต่อคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่คุณน้องแล้วก็น้องเต๋อขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ